พี่บุ๋มค่ะพูดถึงอุบัติเหตุที่สิงคโปร์หน่อย เกิดอะไรยังไงขึ้นเนี่ย
ค่ะ อ๋อวันนั้นไปกินบะหมี่ที่สิงคโปร์ค่ะแล้ว
ไปกินไกลจัง
ค่ะแต่เพียงแต่ว่าวันนั้นเนี่ยคือขึ้น ลงจากเครื่องบินแล้วเนี่ยก็ขึ้นรถแท็กซี่ของสนามบินนะคะแล้วจากนั้นเนี่ยก็ขึ้นบนทางด่วนขณะที่อยู่บนทางด่วนจู่ๆก็ มีอะไรมาอัดหลังเราปึ้งแบบแรงมากอะค่ะเพราะว่ามันวิ่งกันบนทางด่วนด้วยก็เลยเรารู้สึกแบบครั้งแรกที่ตอนชนเนี่ยความรู้สึกมันเหมือนมีหินมากระแทกหลังบุ๋มเต็มๆเลยค่ะแล้วเหมือนเลือดมันวิ่งเลือดแบบร้อนๆอะมันวิ่งตั้งแต่คอไปจนถึงหลังล่าง
คือความรู้สึก
ความรู้สึกเป็นแบบนั้นแล้วเราก็ชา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 แล้วด้วยความที่เราเป็นกู้ภัยเราก็จะรู้ว่าเวลาเกิดอะไรอย่างเงี้ย คุณแรกๆเราจะยังไม่รู้สึกเจ็บอะไรมากต้องรอสักชั่วโมง2
อ่า
ชั่วโมงมันถึงจะมีอาการว่ามันรู้สึกอะไรยังไงก็เลยเก็บข้อมูลคนขับคนชนอะไรให้หมดเลยนะคะแล้วก็ไปกินบะหมี่ค่ะ
ยังไปกินอยู่
ค่ะ ยังไปกินอยู่เพราะยังรู้สึกไม่อะไรแต่ตอนที่กินเนี่ยมันรู้สึกวิงวิงอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเช็คอินที่โรงแรมเท่านั้นแหละ วิ่งสลับกันกับเพื่อนอาเจียนกันค่ะ
อ๋อ
จนกระทั่งพอครั้งที่สองบุ๋มเริ่มอาเจียนเป็นเลือด แล้วเพื่อนเนี่ยรู้สึกตาพร่าๆเหมือนกับเลนตาเลื่อน
อ๋อ
มีรอยช้ำม่วงขึ้นมาส่วนตัวผมเองเริ่มหายใจไม่ออกค่ะเหมือนแบบกล้ามเนื้อมันถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า muscle spasm ค่ะก็คือมีการคลั่งของคือการกล้ามเนื้ออักเสบเฉียบพลัน ก็เลยทำให้เดินตัวงอแล้วเริ่มหายใจไม่ออกก็เลยคิดว่าอ่ะ
ต้องไปโรง
ไปโรงพยาบาลดีกว่าเพราะว่าเริ่มอาเจียนหลายรอบแล้วก็อาเจียนทั้งคู่เนี่ยมันไม่ปกติค่ะ
แล้วไปถึงคุณหมอว่ายังไงบ้างคะเป็นอะไร
จะ
ไปถึงคุณหมอคุณหมอก็เอ็กซเรย์ค่ะเอ็กซเรย์แล้วก็ดูอาการเบื้องต้นก็สิ่งที่เจอก็คือเป็นด้วยกล้ามเนื้ออักเสบเฉียบพลันนั่นแหละแล้วก็ด้วยตัวกระดูกไม่มีอะไรเท่าไหร่แต่เพราะว่าบุ๋มมาใส่ belt นะคะใส่ safety belt ในส่วนอื่นก็คงหมอบอกให้พักรักษากล้ามเนื้อนิดนึงค่ะแล้วก็เพราะว่ามันยังหายใจไม่ค่อยดี
จังหวะที่มีการอาเจียนจังหวะที่ ตัวงอแล้วแม่บุ๋มรู้สึกว่าตายแล้วฉันหนักเหมือนกันนะเนี่ยเป็นอะไรไหม
ใช่ใช่ใช่วันนั้นเนี่ยถึงได้รู้สึกว่าเฮ้ยรถชนเราหนักแฮะ
เออ
ตอนแรกแบบชิลมากไงยังไปกินข้าวต่อกินบะหมี่ต่อแต่พอเริ่มมีอาเจียนเท่านั้นแหละเราเริ่มรู้สึกอ่ะหนักแล้วเริ่มหายใจไม่ออกอ่ะหนักแล้ว
<laughs> จ้ะ เออ
เดินตัวงออ่ะหนักแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่ากลับไหมไม่กลับ
เออ
เนี่ยแหละความดื้อแล้วก็
เออ
ไออย่างพอเอ็กซเรย์เรียบร้อยแล้วหมอได้แจ้งไหมว่าตรงไหนน่าเป็นห่วงหรือว่ายังไง
ช่วงกล้ามเนื้อคอค่ะกล้ามเนื้อตรงคอเพราะว่าค่อนข้างจะมีผลกระทบกับการกระแทกค่อนข้างจะแรงพอสมควรแล้วก็ ของเพื่อนค่ะเพราะว่า กระจกเลนตาเลื่อนค่ะ เพราะขอบมือถือกระเด็นค่ะกระเด็นแล้ว
อ๋อ
กระแทกเข้าตาตรงเนี้ยค่ะก็ต้องพักการรักษาตัวพอสมควรค่ะถ้าไม่ดีขึ้นอาจจะต้องผ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เพียงแต่ว่าอย่างของผมเนี่ยก็ไม่เป็นอะไรมากแต่เท่าที่เช็คอาการของเพื่อนก็ไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ โชคดีไป
ตอนนี้ ตอนนี้ก็คือแม่บุ๋ม100%แล้ว
100% ค่ะไม่ร้อยก็ต้องร้อยค่ะเพราะคิวงานแน่นมากค่ะ
พี่บุ๋มกลับได้กลับมาเช็คที่เมืองไทยไหมครับผมว่า
กลับมาเช็คค่ะกลับมาเช็คค่ะแล้วก็ให้คุณหมอดูผลเอ็กซเรย์ดูอะไรเพิ่มเติมว่าจะต้อง MRI ไหมแต่บังเอิญอาการต่างๆมันหยุดมันพอดีแล้วแล้วเราก็ ยังรู้สึกว่าเรายังโอเคขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้หักโหมกับชีวิตมากนักด้วยแล้วก็งานวันแรกที่กลับมานั่งเฉยๆ
แล้วคู่กรณี
อ่ะแค่นั่งเฉยๆนั่งเล่าข่าวเฉยๆมันก็เลยยังไม่แต่ถ้าเป็นละครแล้วต้องถ่ายเลยอาจจะไม่ได้
แล้วทางคดีทางคู่กรณีที่นู่นเขาว่ายังไงบ้าง
โชคดีตรงที่ มีน้องโบชมพูที่ร้องเพลงชิมิชิมิบลูเบอรี่อะค่ะวงบลูเบอรี่
อ่าบูเบอรี่
อยู่ที่สิงคโปร์น้องก็เลยประสานให้ค่ะแล้วแท็กซี่ของที่นั่นเนี่ยจะเป็นแท็กซี่ของทางภาครัฐยังไงก็ต้องชดใช้อยู่แล้วค่ะ
อ๋อคือคนชนเป็นแท็กซี่
ค่ะว่าคนชนไม่ใช่ค่ะคนชนเป็นรถเช่า
อ๋อรถ
แต่ด้วยที่เรานั่งเหมือนพรบรถยนต์อย่างนั้นน่ะเป็นแท็กซี่ของทางภาครัฐเขาก็ชดใช้ให้ค่ะแต่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องดำเนินการสักนิดนึงช้านิดนึงซึ่งน้องโบเขากำลังดำเนินการให้อยู่ค่ะ
แท็กซี่ แต่ว่าเราไม่ต้องกลับไปเคลียร์ใดๆอีก
กำลังหาเรื่องกลับไปค่ะกลับไปรับตังค์ค่ะ
แม่เช็คดวงไหมคะมันเคราะห์หรืออะไรตรงไงตรงนั้นทำไมอยู่ดี
<laughs> โอ้เหรอ นั่นน่ะสิก็ไม่รู้แต่ก็รู้สึกแบบทำไมถึงต้องมาเจออะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้อาจจะเป็นแบบช่วงฟาดเคราะห์จริงๆเพราะว่ามันมีเรื่อง
เออ ค่ะ
กระหยุมกระหยิมเกิดขึ้นจริงๆกับตัวบุ๋มด้วยอะค่ะแล้วก็เกิดความรู้สึกไม่สบายใจก่อนหน้าที่จะไปสิงคโปร์ไม่กี่วันเพิ่งไปบริจาคโลงเย็นมา
อ่า จ้ะ เออ
เพราะด้วยความไม่สบายใจว่าเรารู้สึกเอ๊ะทำไมช่วงนี้มันแบบรู้สึกติดติดขัดขัดรู้สึกแบบ
ค่ะ
ไม่ใจไม่สบายใจอ่ะก็เลยแบบไปบริจาคโลงเย็นเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราอาจจะรู้สึกว่าเพราะเราทำอะไรอย่างนี้หรือ
อ่า
มันก็เลยเบาลง
เปล่าถึง เบาลงอะไรอย่างเงี้ยจากที่หนักคือต้องหนักแล้วปกติไม่คาดเข็มขัดนะคะถ้านั่งเบาะหลังอ่ะ
เบาลง เออ
ถ้าวันนั้นบุ๋มโดนจริงๆอาจจะแบบไม่รู้คิดยังไงคาดจนเพื่อนยังงงเลยว่าแกคาดเหรออะไรอย่างเงี้ยนั่งเบาะหลังด้วย
ใช่
อันนั้นเป็นครั้งแรกที่เจออุบัติเหตุในต่างประเทศ
ใช่ค่ะครั้งแรกเลยค่ะ
จังหวะที่รู้สึกว่าหนักพี่บุ๋มห่วงอะไรมากที่สุดคะงานตัวเองหรือครอบครัวหรืออะไรยังไง
คิดถึงหน้าลูกค่ะ
ค่ะ
จังหวะแรกที่รถชนแล้วชนหลังเราอะแล้วเราไม่กล้าขยับตัวเพราะเราต้องค่อยๆเช็คก่อนใช่ไหมคะ จังหวะแรกคิดถึงหน้าลูกค่ะว่าเฮ้ย
ค่ะ
จะได้เจอกลับไปเจอเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยกลัวมากอะกลัว
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอแม่ในใจคิดขนาดนั้นเลยเหรอ
กลัวมากค่ะเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะมาอีกคนแบบวิบแวบสองจะมีรถมาชนต่อไหมหรืออะไรไหมอะมันเพราะมันบนทางด่วนด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วสามีว่ายังไงบ้าง
สามีถามคำเดียวค่ะ
ว่า
ก็เราส่งคลิปไปให้เขาดูว่ามันเกิดเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นสามีก็ถามกลับมาคำหนึ่งว่ามดลูกปลอดภัยหรือเปล่า
ว้าย
อ๋อ
อ้าวแสดงว่าอย่างที่พี่บุ๋มเคยให้สัมภาษณ์ที่งานพรายก็คือสามียังตั้งเป้าว่าอยากจะมีลูกอีก
ทำไมเขาห่วงหมดเลย
และเราอ่ะ
เออ
แล้วเขาอะวัตถุประสงค์เขาชัดเจน
เราใจอ่อนเราใจอ่อนไหม
อ๋อ
เราเขาไม่ได้ห่วงแค้นเคิร์ก
ไม่
ฮะ
ขา
เราก็บอกไปแล้วเราก็เขียน
เพราะเราส่งคลิปไปมันก็น่าจะยังปกติ
ก็ใช่เพราะเขาเห็นว่าก็ส่งคลิปได้ก็คงไม่เป็นไรมากมั้งเขาก็เลยถามว่ามดลูกปลอดภัยดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อเป็นห่วงตรงนั้นแทน
ใช่เป็นห่วง
เขากลัวกระทบไปถึงกัน
ไม่ได้ห่วงหลังเมียก่อนเลยว่ายังไง
ไม่ห่วงกระดูกสันหลังฉันเล ยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จังหวะนั้นพอเราได้ยินคำว่าหมดลูกเรารู้สึกอะไรแม่
มันช็อต feel ไหมแม่
เราก็แบบโอ๊ยอะไรจะเป้าหมายชัดเจนขนาดนี้ แต่เรารู้แหละเขาไม่อยากให้เราเครียด
ค่ะ
ค่ะเราคือมันคบกันจนรู้แล้วอะ
แต่ถ้ามองในมองมุมขำๆก็ขำแต่ในมองในมุมว่าเขามีความตั้งมั่นตั้งใจว่า
อยากจะมีเนี่ย
ยังไงก็คือต้องมาแน่
อะไรอย่างนี้
มาแน่มีแน่เอาแน่
ใช่ใช่ใช่
เอาได้
เราบอกว่าเลี้ยงอเล็กให้รอดก่อน
ค่ะ
อ่า
ค่ะเพราะตอนนี้คือซนมาก
บ่ายเบี่ยงยากไหมแม่บุ๋ม
อ่า
ค่ะ
บ่ายเบี่ยงยากไหมเวลาเขาแบบจะทำเป้าหมาย
ไปเบียร์ยากไหมเขาแบบ
หรือว่าเราต้องตามใจ
<laughs>
หรือว่าเราต้องตามใจสามี
อุ้ยลูกนอนขวางอยู่ยังโอเคอยู่โอเค
อ่า
อ๋อ
ยายลูกไหมยายลูกไหม
จริงๆ
ไม่ย้ายไม่ย้าย
จริงๆเราหวั่นใจไหมกลัวว่าเขา ตั้งเป้าหมายเป้าหมายมีไว้พุ่งชนเรายังไงบ้าง
ก็ ปฏิเสธลำบากหรอกค่ะ
เหมือนเราขัดไม่ได้นะ
มันขัดไม่ได้ค่ะตั้งแต่อเล็กแล้ว <laughs> ค่ะ
เออ จริงๆมีบอกไว้ว่าเออถ้าฉันมีลูกคนที่สองคุณต้องเอาที่ดินมาอีกหรือว่ายังไงไหมเพื่อเป็น
บอกแล้วค่ะ
อะไรยังไงบ้าง
บอกว่า
บอกว่าต้องมีข้อแลกเปลี่ยนค่ะเพราะว่าร่างกายฉันจะแบบกระดูกฉันสลายไป
เออ
อ่า
อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ข้อแลกเปลี่ยนที่เราแจ้งให้ทราบไปคือ
ยื่นไป
เขาก็รู้ว่าค่ะคือการสร้างความมั่นคงให้กับดิฉัน
ต้องเป็นที่ดินหรือเงินสดหรือยังไงคะ
อะไรอย่างนั้นเป็นต้นค่ะโอลี่ค่ะ
อ๋อ
แสดงว่าคนที่สองมันก็ต้องตัวเลขมากกว่าคนแรก
<laughs> ได้โปรดค่ะ <laughs> ได้ก็ดี
แล้วเขาโอเคไหมเขาโอเคกับข้อเสนอเราไหม
โอ้เขาโอเคอยู่แล้วค่ะเพราะเขาก็รู้ว่ายังไงเราก็ให้ลูกอ่ะ
เออ
ใช่ไหม
เขามอบให้หรือยัง
มอบให้หรือยังคนแรกให้แล้วค่ะ
คนที่สองว่าที่ที่จะมา
โอ้ยยังสิยังไม่ได้มีต้อง
อ๋อก็คือ
แล้วคิดว่าจะ
รอปีก่อน
ต้องมีมาก่อน
เมื่อไหร่พี่ผม
ฮะ
คนที่สองคิดว่าจะเมื่อไหร่
ไปไกลๆเลย
ไม่แต่พูดเหมือนพี่บุ๋มก็พร้อมแล้วนะ
อ่าพี่
พี่บุ๋มดู
ไม่หรอกคือด้วยอายุมากกว่าด้วยอายุมากกว่าแต่ด้วยอีกใจหนึ่งก็ไม่อยากจะมีแล้วอะค่ะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราเต็มอิ่มตรงนี้แล้วแล้วอายุด้วยอะไรด้วยค่ะ
อ่ะไม่งั้นถามเลยล่าสุดเราไป check up ไปว่าถ้าเราจะมีคนที่สองคุณหมอว่าเรายังเป็นแม่พันธุ์ชั้นดีอยู่ไหมครับ
คุณหมอพูดเลยค่ะว่ายังเป็นแม่พันธุ์ชั้นเยี่ยมค่ะ
รอด
หรือว่าตอนนี้แม่
รอ ดรอด
ไม่ได้เกทับใครนะเนี่ย
ไม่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 
รอด
หรือว่าตอนนี้แม่เอ๊ะแล้ว
ยัง
เหรอ
ไม่ต้องถามไม่แน่เดี๋ยวแม่อยู่ดีเซอร์ไพรส์
ยัง
เดี๋ยวแม่
คลอดอีก
โอ๊ย
เซอร์ไพรส์
แม่
ถ้
ครั้งที่แล้ว
เลยนะ
เซอร์ไพรส์อีกไม่ไหวนะ
าเอาไม่เอาเซอร์ไพรส์กันแล้วเหรอ
ไม่เอาแม่
ไม่ได้อยู่ดีเอ้า
ประกาศวันนี้พรุ่งนี้ไม่คลอดอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะหรือเปล่า
เออไม่ได้
ไม่ได้นะ
ที่เมื่อกี้ใส่ชุดอยู่แสดงว่าเดี๋ยวกลัวชุดเมื่อกี้เดี๋ยวชุดรัด
แม่
ไม
ชุดหลวม
อ่ะเอียง่ข้างเอียงข้าง
อย่างนี้ข้างยังแบนอยู่นะคะ
เออ
อ่ะกลับมาที่เรื่องลูกเห็นเมื่อกี้บอกลูกเริ่มรู้แล้วเริ่มเอานิ้วไปแหย่นู่นนี่ได้
ใช่แล้วก็เมื่อกี้อะค่ะก่อนที่จะมาถึงงานเนี้ยค่ะน้องเอามะม่วงค่ะยัดใส่โทรศัพท์คุณพ่อค่ะ
ยังไงอ่ะ
ยัดใส่รูชาร์จแบตอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะทำให้
เอามะม่วงที่เป็นที่แกะแล้ว
ใช่ก็คือเขากินมะม่วงแบบมะม่วงหวานอย่างเงี้ยค่ะมะม่วงแบบน้ำดอกไม้แล้วเขาก็เอามะม่วงอะค่ะกินเสร็จแล้วคว้าโทรศัพท์คุณพ่อแล้วก็เอาไปถูละเลงแล้วก็ทำให้ชาร์จแบตไม่ได้ค่ะคุณพ่อก็เลยโทรมาแจ้งค่ะว่าตอนนี้โทรศัพท์ชาร์จแบตไม่ได้ค่ะ
จริงๆพอในวัยนี้เราต้องระวังมากแค่ไหนเพราะด้วยความที่เขา
โอ้โห
เด็กผู้ชายอ่ะ
ระวังเยอะมากค่ะแล้วก็ไม่คิดว่าเราต้องหาพี่เลี้ยงมาเยอะขนาดนี้ค่ะเพราะเขาแบบ
กี่คนคะ
สองสามคนแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ
ต่อน้องหนึ่งอันหนึ่ง
ตอนน้องหนึ่งคนเหรอ
ไม่แต่สลับนะคะสลับกันไม่ได้คนเดียวเพราะว่าคนเดียวไม่ไหวค่ะคนเดียวประจำแบบไม่ไหวจริงๆค่ะเพราะน้องไวมาก
อ๋อ
ไวมากแล้วค่อนข้างจะแบบ เขาเรียกค้นหาโลกใบนี้ <laughs>
เออแสดงว่าก็มีความต่างจากการเลี้ยงน้องอันดามัน
อันดาจะเรียบร้อยกว่าเยอะเลยค่ะอันดาจะแบบนั่งนิ่งๆบ้างแต่นี่ไม่นิ่งเลยค่ะ
เออ เออ
น้องกี่เดือนแล้ว
ค่ะ 9 เดือนค่ะ9 เดือน ไวมากใช่9 เดือนแล้ว
ยังให้นมอะไรอยู่ไหมคะ
ยังให้นมอยู่ค่ะยังเป็นนมแม่100%อยู่ค่ะ
ก็คือตั้งใจจะให้ไปจนถึงขวบหนึ่งเลย
น่าตอนนี้ถ้าที่ปั๊มได้ก็น่าจะอยู่ได้ทั้ง3 ปีแล้วค่ะ3ตู้เย็นหลังใหญ่แล้วค่ะก็น่าจะอยู่ได้ยาวๆก็ยังไงก็สนับสนุนเรื่องนมแม่อยู่ค่ะ
สามีเริ่มทวงคืนหรือยังคะว่าของฉัน
<laughs> ตอนนี้ก็ห่วงแต่มดลูกอย่างเดียว <laughs> ครับผมยังได้อยู่
แสดงว่าก็ต้องถ้าจะมีก็คือต้องมีในภายในเร็วๆนี้หัวปีท้ายปีอย่างนี้ป่ะพี่บุ๋ม
คือถ้าจะมีก็คงจะมีเร็วๆนี้ค่ะแต่ถ้าไม่มีหลังจากนี้ก็คงผมก็ไม่เอาแล้วแหละ
หรือว่าช่วงนี้ที่คือเขาให้เราปล่อยตัวแบบว่าไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ตามที่เราอยากเที่ยวแล้วกลับมาก็คือ
น่าจะเป็นอย่างนั้น <laughs> ตอนนี้ยังให้เราตายใจอยู่ค่ะ
ให้เราตายใจ โอเคครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ